สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา เอ่อมาเล่นของเล่นญี่ปุ่นกันนะคะ นี่เราจำชื่อไม่ได้นะแต่เราเคยเล่นอยู่นะคะอุปกรณ์ก็จะมีของเล่นญี่ปุ่นอันนี้นะคะแล้วก็มี น้ำสะอาดนะคะ น้ำเย็นหรือน้ำเอ่อน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะ เรามาเริ่มแกะกันเลย นี่นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็มันก็จะมีวิธีแบบด้วยนะคะ ราคาก็ไม่ค่อยสูงนะคะแต่บางครั้งแล้วแต่บางที่นะ อุปกรณ์ข้างในนะคะก็จะมี เอ่อมีเป็น พิมพ์นะคะเป็นพิมพ์อะไรต่างๆนะ แล้วก็ เอ่อ ผงผงทำนะคะ ผงสีนะคะก็แบบสีผสมต่างๆนะคะ
เดี๋ยวไม่กินแม่ไปเก็บแล้วนะ
ก็แบบนะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยตอนแรกก็ต้องแกะอันนี้ออกมาจาก กรอบมันก่อนนะ แล้วก็แกะได้แล้วนะคะมันก็จะมีหมีมีเอ่ออะไรก็ไม่รู้รถไฟหรือเปล่านะคะ ก็มี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชัยเวชนะครับ
อะไรก็ไม่รู้นะบลาบลาบลา ช่างมันเถอะเรามาเล่นกันเลยนะคะ
อนุมัติ
เราก็จะมาผสมสีกันนะคะ
ยุทธศาสตร์สำคัญ ต่อนะครับสวัสดีครับคุณรัฐครับสวัสดีครับคุณชาติครับ
อันนี้มันก็จะคือผงที่ใช้ผสมสีนะคะ
เป็นยุทธศาสตร์ที่หลายคนจับตามองหลังจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ออกมาตรการ สำคัญสำคัญดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนยางมันสำปะหลังแล้วก็พืชเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญหลายโครงการนะครับ แต่ว่าปรัชญาในการทำงานของคสชหรือครมในชุดปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่เข้าไปแทรกแซง
มาขับอันนี้เร็ว นี่เลย
ในเรื่องของตลาดนะครับเพื่อให้ตลาดกลไกตลาดทำงานไปตามปกติ
เร็ว
นะฮะอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นแนวคิดหลักที่
ขับมา
ที่ทำในปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่อได้มีการประเมินสถานการณ์ทางด้านราคานะครับของ
คืออะไรอ่ะมาหม่ำอะไรกัน
ข้าวเปลือก ในฤดูกาลปีห้าเจ็ดที่ผ่านมานะ
ไม่มาเปล่า
ทำไมมาเร็วจังแม่
ครับ แล้วก็ยางพาราด้วยนะ
ใช่
พ่อ
ครับซึ่งซึ่งอ่อนตัวลงอย่างมากนะครับ
ร้านปิดเปล่า
เบสเปล่า
เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีการชะลอตัวลง
ร้านปิดเปล่า เบสไม่หรอก
นะครับ ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยภายใต้
เบสไม่มาหรอก
เจออ้อมอยู่ที่
การนำท่านนายกรัฐมนตรี
ที่พระราม
ตลาด
ท่านก็ได้
เหรอ
ห้า
ออก
เจอข้าวกินที่บ้านชวนไปอยู่แหละบอกไม่ไหว
มาตรการเพิ่มเติมนะครับ เป็นการ ให้ความช่วยเหลือเพื่อชดเชยต้นทุนการผลิตที่ที่ที่เป็นการ จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะฮะกับกับชาวสวนยางไร่ละพัน
ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจมาบ้างก็ได้ไม่รู้ก็ได้
ไม่เกินไร่ละสิบไร่ ซึ่งก็มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับประโยชน์ไปสามล้านสามล้านหกแสนไร่เป็นเงินเกือบเกือบสี่หมื่นล้านบาทนะครับครับที่เป็นภาระหนัก
ไม่มา
นี่นะคะเมื่อกี้คือเราผิดพลาดนิดหน่อย
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยได้
ก็ไม่เป็นไรนะ
มอบให้ท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะฮะ
จากนั้นนะคะแล้วก็เอ่อ
ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อน
ใช้อันนี้นะ นะอันนี้ด้วยอย่างนี้นะ
ยุทธศาสตร์ของคสช
แล้วก็ใส่ลงไป
ให้เข้ามาช่วยหาแนวทางในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อน
ในสีต่างๆมันจะมีขีดบอกนะคะก็ใส่มันถึงขีด
นะครับทางด้านหนี้สินที่เป็นภาระหนักของพี่ น้องเกษตรกรนะครับซึ่ง
อืม
ท่านพลเอกประวิตรเนี่ยท่านก็ใช้วิธีการระดมสมองนะครับเชิญภาคส่วนต่างๆเข้าไปรวมทั้งเราด้วยนะครับก็คือธกสด้วย
ใส่ให้มันเท่าขีดที่มันบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ครบก่อนนะ
พูดคุยกัน เตรียมการนะครับก็ได้ซักซ้อมผู้บริหารทั่วประเทศไปแล้วนะครับ
พอใส่ไปแล้วก็คนค่ะ
มาลูกนะ
แล้วก็ในเดือนนี้
คือเมื่อกี้เราลืมตัดเราคิดว่าเราตัดแล้ว
ก็จะดำเนินการในเรื่องการซักซ้อมในพื้นที่ แล้วก็จะดำเนินการเรื่องนี้ให้เกิดผล
ก็ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยว
นะครับในทางปฏิบัติใน
คนนะคะให้แบบ
เดือนนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจที่ทางธกสเนี่ยจะได้เข้าไปช่วยในการขับเคลื่อน
ผงมันละลายนะ สีต่างๆก็จะมีรสชาติของมันนะคะ
ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะครับ โครงการนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามโครงการย่อย
โอเค อันนี้ก็คือช่องผสมสีต่างๆ
มาเร็วมามาเร็ว
อันนี้ก็คือ
ก็ดูตามสภาพความเป็นจริงของปัญหา
ที่ใส่น้ำนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสม
เร็ว
ที่เกิดขึ้นนะครับสองพันห้าร้อย
สีกัน นี่ค่ะ
กินยาไปสองเม็ด
ตรงนี้จะมีแบบมันจะบอกว่าผสมอะไรบ้างคะ
กินไป
ประมาณสี่แสน
นี่
คนไปคุยกับถาม
เรามาเริ่มผสมสีแรกกันเลยนะคะ
นะ
เราจะผสมสี
แล้วก็นะครับการขยายระยะ
ม่วงก่อนนะคะ
ชำระต้นเงิน
ก็ใช้สีฟ้า
แล้วก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรชำระเพียงดอกเบี้ย
สีฟ้าใส่ลงไป
เท่านั้นครับ
ต้องเข้มม่วงอ่อนก็
แล้วก็ เตรียมงบเงินใหม่นะครับสำหรับให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไว้
อย่ามาชนฉัน
เม็ดเงินที่ใช้ลงทุนในฤดูกาลถัดไป
นี่นะคะก็ใส่
การในฤดูถัดไป
อันนี้เราแบบ
อีก สามหมื่นห้าพันล้านบาทรายละไม่เกินหนึ่ง
ม่วงเข้มนะ ประมาณนี้
ถ่าน
แสนบาท
นะคะ
ทั้งสองหม้อ
หนึ่งแสนบาท
แล้วก็คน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 
อันนี้ก็ ก็เป็นเซตที่ดูแล
ก็ได้แล้ว
ปัญหา
อย่า ถ้าอยากให้อ่อนนะคะ
ตายอยู่ในนั้นแหละไม่ใช่อะไรหรอก็
ก
พี่น้องเกษตรกรที่
ใส่สี
สลบกันอยู่ในนั้น
น้ำลงไปเพิ่มก็ได้
ที่มีภาระหนี้ นะครับในภาษาทางด้านสถาบันการเงินก็เรียกว่าเป็นหนี้ที่ไม่
ก็จะอ่อนนี่นะคะ ถ้าสีต่อไปแล้วก็ เอาสีส้มดีกว่านะ
ยอมไม่ได้เปิดที่ระบายอากาศด้วย
นะเป็นหนี้ก็ก็ไม่ถึงกับหนี้เน่านะครับไม่ไม่ไม่ถึงกับเน่า
สีส้มนะคะ
ก็ก็เป็นหนี้ที่ที่มีปัญหาในการชำระหนี้คือหมายว่าถึงกำหนดแล้วเนี่ยยังไม่ได้ชำระ
ก็ สีแดง ประมาณนี้นะคะ
มาลูกมาเซฟมาเร็ว
โอเค
จะหมดแล้วลูกเร็ว
ปีสองปีสามปีอะไรเนี่ยนะครับ
มืดนิดหน่อยว้าก็
ขับรถมาเร็ว
ก็ก็มีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้อยู่จำนวนประมาณสามแสนสี่
ก็ก็ นี่ แล้วก็สีเหลือง
นะครับ เงินทั้งสิ้นประมาณสี่หมื่นกว่าล้านบาท
นี่นะคะก็จะได้สีส้มแล้ว
นะครับทีนี้ ตรงนี้เราจะเราได้นำเสนอนะครับ
ไม่ใช่อ้อม
แล้วต่อไปสี
ซึ่งทาง ท่านพลเอกประวิตรแล้วก็ถึงครมก็เห็นชอบด้วยว่า
มาเร็ว
สีเขียวรู้ไหม
เราน่าจะแก้ไข
สีเขียวก็ใช้สีเหลือง
ครับแบบเสร็จไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เขียวเข้มเขียวอ่อนนะขึ้นอยู่ที่เราเลยนะ
ให้เวลาถึงสามปีนะให้เวลาถึงสิบ
มามาลูกเร็ว
มาหม่ำดิเป็นไรน่ะ
ปี
แล้วก็
เอาเวลา
เดี๋ยว
ส
นะฮะแล้วก็
ข้าวไม่ได้กิน
ี
ถ้ามีความจำเป็นเนี่ยนะฮะ
เริ่มโตแล้วไงไม่ค่อยอยากกินข้าวเหรอ
ปีก็ได้
ก็จะเขียวเข้มนะคะ
อะไรจำเป็น
เริ่มโตแล้ว
พิจารณา
ถ้าเราอยากได้เขียวอ่อนเราก็ผสม
พิจารณาเป็นรายๆไปแต่ว่า
กระเทียม
สิบปีเนี่ยนะครับเป็นเป็นกรอบที่
สีเหลืองไปเยอะๆ
มาขับรถมาเร็ว
กว่าสีฟ้านะ
เทียม
แล้วก็
ก็จะได้เขียวอ่อน
มาเร็ว
หนี้ที่มีทั้งหมดเนี่ยก็จะมา
อ้าว ไม่อ่อน ก็ผสมน้ำไปก็ได้นะ
แต่ว่าในสามปีแรกเนี่ย ให้พักต้นเงินไปก่อน
ก็จะได้เขียวอ่อนนะคะ
พักการชำระต้นเงินก่อน
เดี๋ยวขอผสมสีให้เสร็จกันนะ
นะฮะ เพียงแต่เพื่อความ
เร็วเอาไปเก็บแล้วนะ
เราก็ได้สีประมาณนี้นะคะ เพิ่มเติมอะไร ก็อันนี้ก็คือจะเป็นผงที่ทำนะคะ
รายละไม่เกิน
ก็ตัดใส่เลยนะคะ
ข้าว
ครับ แล้วก็
เอ่อผงนี้ก็สำคัญสุดนะคะ
นะฮะที่ที่ ทางครูปรีชาพูดตั้งแต่ต้นนะฮะส่วนนี้เป็นสอง ส่วนที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้มีการปลด
แก้มตุ่ม
แป๊บนึงนะ
หนี้อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นการให้โอกาส
มานอนด้วย
ท่านพลเอกประวิตรนะครับรัฐมนตรีว่าเราอยากจะ
นี่นะคะ แล้วก็ใช้ส้อมเนี่ยเกลี่ยๆให้พื้นมันเรียบๆ
จำหน่ายหนี้ ออกไปจากบัญชีเป็นศูนย์
พื้นเรียบ
ใน ในทางภาษาที่เราใช้เรียกโครงการนี้ก็เรียกว่าปลดเปลื้องหนี้
ๆเราจะมาดู
ปลดเปลื้องหนี้ครับปลดเปลื้องหนี้ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็ได้มีการกันสำรองไว้แล้วนะครับ
นี่นะคะ
เต็มจำนวนนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่
นี่ค่ะพอเราได้นะคะแล้วก็
หมดแล้วแม่จะไปเก็บแล้ว
ไปรับภาระตรงนั้นนะครับเพราะนั้นทั้ง
ใช้พิมพ์ต่างๆของเราพวกนี้
นะ
สามโครงการนี้ก็รวมกัน
อ่าอันนี้คือเหมือนจะเป็นรูปไอ้นี่นะ
แปดแสนหนึ่งหมื่นแปด
อมยิ้ม
แล้วแม่จะไปเก็บแล้วนะ
พันบาทนะครับแล้วก็
นะคะแล้วก็ใส่
แล้วก็เราก็เริ่มดำเนินเราก็ความจริงเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับแล้วก็จะดำเนินการให้
ใส่ลงไปตรงนี้ ตรงไหนก็ได้เลย นะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็
กลายเป็นผลสำเร็จ ซึ่งซึ่งก็อยาก
นี่นะคะแล้วก็หยด
ตอนแรกมันล้ม
จะเรียน
ลงไปอยากได้สีอะไร
นึกว่ามันจะล้มสะดุดเฉยๆ
ว่า พี่น้องเกษตรกรก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ
เออพี่ก็นึกว่าสะดุดสะดุด
นี่นะคะ
เรามีฐานข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้วนะครับเป็นฐาน
โต๊ะขาไปเกี่ยวโต๊ะโต๊ะ
ดูอีกทีนึง
ข้อมูลทั้ง
ล้ม
อาจจะเป็นลมซะแล้ว
สามสิบเอ็ดมกราคม
ไปไป
ที่
นี่นะ
มาเอ้า
ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คะ
มันทิ้งตัวอย่างนี้วะทำไม
แล้วแต่สีที่อ้าวแล้วแต่สีที่ชอบ
รายเนี่ยนะเราก็จะแยกแยะออกเป็น
ไอ้นี่ไม่ไหว
นะคะ
จังหวัด
อุ้มไม่ไหวเลย
แยกแยะออกเป็นสาขา
ตัวโคตรหนัก
นะแล้วก็แยกแยะออกเป็นเขตความรับผิดชอบของของพนักงานของเรา
แบกหัวแบกหาง
แบบว่านะ
นะแล้วก็ ผมก็ให้นโยบายว่าให้พนักงานเนี่ยอ
ก็โอเคนะคะ
งงเลยอะอะไรวะ
อกไป ทำงานในเชิงรุกนะครับก็คือไป
นึกว่าเมาสิแล้วถาม
แล้วเราก็ยกขึ้นมา
รุดไปเลยบอก
ในพื้นที่เลยไม่ต้องที่ที่ที่เป็น
เอาลูกอ่ะ
เรายกขึ้นมา
มาตรการอื่น
แม่ไปเก็บแล้วนะกินอ่ะ
แล้วนะคะแล้วเราก็
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็คิดว่า
อิ่มแล้วใช่ไหม
พักทิ้งไว้
ก็จะช่วยนะครับให้พี่น้องเกษตรกร
อิ่มแล้วแม่ไปเก็บแล้วนะครับ
แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนกว่ามัน
นั้นได้มีกำลังใจ
อันนี้คำหนึ่งลูกอ่ะ
จะครบเออหรือว่าจนกว่าเราจะแบบ
ที่จะ ทำงานรักษา
เซฟอีกคำหนึ่งอ่ะเร็ว
อาชีพทางด้านการเกษตรของเขาตอนนี้
จนกว่าเราจะพอใจค่ะ
เร็วอีกคำ
ก็จะชื่น
จนกว่าไอ้
หนึ่งเร็วแม่ไป
ใจ
ผงผงมัน
เก็บละ
แล้วก็มีความหวังนะครับ
จะหมดนะคะ
เก็บละต่อไปแม่เก็บละ
ถ้ามันหมดเมื่อไหร่ก็พอเมื่อนั้น
ครับฐานะทางธกสมั่นคงแน่นอนสำหรับโครงการ
เดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างให้ครบทุกอันกันนะอันนี้ก็จะเป็น
แม่เก็บแล้วนะ
ครับอันนี้ก็เป็นความกังวลที่
แอปเปิลนะคะ
นะ
เกิดขึ้น
อุ๊ย
เอาอีกคำหนึ่งมาเร็ว
นะครับมีมีคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าก็ก็เรียนอย่างนี้นะ
แอปเปิล
ลูกอ่ะ
ครับว่า
แอปเปิล
ใน
โอ้โห
คำหนึ่งเร็วหมูเยอะเลย
โครงการที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยายเวลานะครับ
อ่ะเร็ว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 
เอ่อเอ่อเรื่องของภัยแล้ง
ประมาณนี้
กินน้ำมัน
แล้วก็
นะคะก็
กินน้ำ
ใส่
ราคายางตกต่ำนะครับ
กินน้ำก่อนลูกเร็ว
แอปเปิลเขียวหรือกัน
ขยายเวลาแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรยังชำระดอกเบี้ยอยู่นะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนอันนี้ก็ก็ไม่ได้กระทบอะไรกับธนาคาร
จะใส่สีรุ้งสีอะไรก็แล้วแต่ทุกคน
เพียงแต่ให้เวลาเพิ่มขึ้น ในส่วนของ
ทำดีๆทำดีๆ
แบบมันใช้จินตนาการด้วยนะนี้
เรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ที่ไม่ก่อเกิดรายได้หนี้เสียหนี้เสียเนี่ยจริงๆธนาคารก็ได้สำรอง
ประมาณนี้ ค่ะแล้วก็เอิมนี่น่าจะเป็น Happy Bear
หนี้เหล่านี้ไว้ จะ ตามเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะครับ
แล้วอันนี้รถไฟเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ผมคิดว่าถ้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้สามแสนสี่หมื่นกว่ารายเนี่ยที่ที่ธกสใช้เนี่ย
แป๊บนึงนะ อันนี้ก็บายบายนะคะเดี๋ยว
ก็จะคล้ายคลึงกับแบงก์พาณิชย์ทั่วไป สถาบันการเงินทั่วไปก็คือการ
ก็ไปเล่นกันด้วยนะคะ บ๊ายบา
เรียกเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ปรับใช้เวลาเข้ามาช่วย
ย